ฮะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อข้าสกัดจุดจัดเซนแล้วนี่
ในที่สุด ก็เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วสินะ ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก วิชาสกัดจุดแบบหมัดดาวเหนือที่เจ้าใช้น่ะ ความแกร่งของผู้หญิงหรือเด็กทำอะไรข้าไม่ได้ จากนี้ไปทุกสิ่งที่นี่ต้องเป็นของข้า
ก็ไม่เลวนี่ฝีมือของเจ้าพัฒนาไปมากเลยทีเดียว
เขาเป็นใครกันแน่ สามารถยืนรับหมัดข้า โดยไม่สะทกสะท้าน
ข้าจะแสดงพลังมาสุดยอดให้พวกเจ้าได้เห็นเป็นขวัญตาณบัดนี้
นั่นมัน ข้ามองไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย วิชาอะไรของมันนี่ข้ากำลังสู้อยู่กับอะไรกันแน่
พอได้เหรอ ถ้ามัวแต่โกรธเจ้าจะไม่สามารถมองทะลุคู่ต่อสู้ เมื่อใดที่เจ้าระงับความโกรธได้เมื่อนั้นพลังหมัดจะบังเกิดผล
ว่าไงนะ
อย่าเสียงแบบนี้อีกเลย อีกไม่นานตาเจ้าจะมองเห็น เมื่อนั้น ข้าก็ไม่อาจสู้กับเจ้าได้แล้ว
เจ้าจะไว้ชีวิตข้าอย่างนั้นเหรอ
เลิกได้แล้ว
นายท่าน
จีเนน ไปได้
ครับ
เจ้ามองไม่ออกหรอกแล้วว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายคนนี้นะ
ฮะ
เพราะพลังหมัดของเขาเหมือนหมัดเทพเจ้า
ฮะ ถ้าฉะนั้นหมัดที่เขาใช้ก็คือโอกุโตะชิน
ขอทราบนามเจ้า
เคนชิโร่
อ๋อ งั้นเจ้าก็คือโอ้ แทบไม่น่าเชื่อเลยนี่ข้ามีโอกาสได้เห็นทายาทของโฮกุโตะแล้วเนี่ย
ท่านเจอของแข็งแล้วท่านจีเน
โอ้สวัสดี
หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนั้นเป็นเคล็ดลับของวิชาพลังหมัดอันสุดยอดที่สืบทอดเฉพาะทายาท คิดค้นขึ้นมาเพื่อสยบคู่ต่อสู้ และเราก็ปกปิดวิชานั้นเอาไว้ที่ผาแห่งนี้เพราะฉะนั้นคนจากโลกภายนอกจึงเรียกพวกเราว่าชนผาสูง
ไม่เคยออกไปทดสอบวิชากับใครเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่เคย นั่นคือเคล็ดลับของวิชา
เคนชิโร่ซัง กรุณารับสิ่งนี้ด้วย
มันคืออะไรกัน
มันคือสิ่งที่เจ้าต้องการ และถือเป็นการรับคำขอโทษจากพวกเราที่ล่วงเกินท่าน
ข้ามีเรื่องอยากถามท่านทำไมพวกท่านจึงปิดตัวเงียบ ไม่ออกไปใช้วิถีชีวิตที่โลกภายนอกเหมือนคนธรรมดา
เรื่องนี้คือว่า
เอาละจีเนน ให้ข้าอธิบายเองดีกว่า
นายท่าน
เคนชิโร่เป็นทายาทที่สืบทอดของโฮกุโตะชินเคนเราจำเป็นต้องบอกจุดประสงค์ที่แท้จริงต่อเขา เจ้าไปได้แล้วจีเนน
ครับ
เอ๊ะนั่นมัน
อาณาจักรแห่งนี้เป็นที่เก็บอาวุธร้ายแรงของผู้มีอำนาจและเป็นหนทางสู่อภิมหาสงครามนอกจากจะมีอาวุธที่ทันสมัยมากมายแล้วยังมีอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลยากแก่การที่จะกำจัดหรือขนย้ายไปซ่อนที่อื่นอีกด้วย
ด้วยเหตุนี้การที่ใครก็ตามมาที่นี่ ก็เพื่อหวังอำนาจและพลังที่จะครองโลก
ที่ข้าต้องอยู่แต่ในนี้ก็เพื่อปกปิดสิ่งชั่วร้ายที่นี่ จนผู้คนคิดว่าพวกเราคือปีศาจ พวกเราตั้งใจไว้แล้วว่านี่คือสิ่งที่พวกเราร่วมกันรับผิดชอบในอาณาจักรนี้ปิดตายเพื่อรักษาความลับนี้เอาไว้พลังหมัดโฮกุโตะคือพลังหมัดที่ใช้ปกป้องกฎแห่งธรรมชาติและมันคือสัญลักษณ์แห่งสันติ เนื่องจากเราจะต้องปกป้องความปลอดภัยของชาวโลกเอาไว้ เราจึงจำเป็นจะต้องสังหารทุกคนที่คิดจะเลิกราด้วยเหตุนี้เราจึงไม่อาจจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติที่โลกภายนอกใช้กันได้ ชนเผ่าผาสูทุกคนรู้ความลับนี้ดี เราจึงจำเป็นต้องเก็บตัวอยู่ในนี้เพื่อรักษาทุกอย่างให้เป็นความลับพวกเรายอมเสียสละที่จะใช้ชีวิตในนี้จนกว่าผู้คนจะลืมเรื่องอาวุธนิวเคลียร์อันร้ายกาจ หรือจนกว่าจะมีใครสักคนที่สามารถคิดค้นจะกำจัดอาวุธนิวเคลียร์ออกไปหรือไม่ก็จนกว่าพวกเราจะไม่มีชีวิตอยู่ที่นี่แหละ รอยสักนี้คือคำสัตย์ปฏิญาณที่พวกเราให้ไว้ต่อกัน เมื่อประทับรอยสักบนตัวแล้วก็หมายความว่าพวกเราจะละทิ้งทุกอย่างจากโลกภายนอกทั้งหมด เราไม่มีความเกรงกลัวต่อสิ่งใดแม้ผู้คนจะมองเราเป็นภูตผีปีศาจก็ตามที เราได้สาบานเอาไว้แล้วว่าจะยอมสละชีวิตเพื่อปกปิดความลับนี้ตลอดไป นี่เป็นวิธีเดียวที่จะป้องกันไม่ให้หลบหนี เราไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมบนโลกซ้ำแล้วซ้ำอีก และเรื่องราวนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดกฎเหล็กที่เราต้องรักษาอย่างเคร่งครัด
หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ เป็นหมัดที่ทรงเกียรติจริงๆ
มันคงใกล้ตายแล้วล่ะ ลากมันออกไปทิ้งที่นอกเมือง เดี๋ยวอีแรงก็จัดการกับศพของมันเอง
ข้าไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ซาร่า ซาร่าอยู่ไหนอะ
ฮะ ฮะ โอ้
ซาร่า เคนชิโร่ ข้ามีบางเรื่องที่ต้องขอร้องเจ้า เกี่ยวกับความลับของชนผาสูงที่นี่ ทั้งที่มีกฎเหล็กแน่นหนาอย่างนี้ แต่ก็ยังมีพวกนอกคอกแหกกฎมันผู้นั้นจึงสังหารผู้คุ้มกฎของเราหนีไปสู่เมืองเดียวดาย
มันมีชื่อว่าเซจิ
เซจิ
มันผู้นั้นใช้เวลาเพียง2 วันก็สามารถเรียนวิชาหมัดขั้นสุดยอดได้สำเร็จข้าได้ส่งคนไปกำจัดมันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ข่าวคนของเราเลยข้าคิดว่าเมืองเดียวดายคงถูกเซจิยึดครองแล้วล่ะ
เซจิมีพลังหมัดที่ร้ายกาจและอันตรายอย่างยิ่ง
ที่เขามีพลังมหาศาลเช่นนั้นก็เนื่องจากความโกรธและเกลียดชังที่พ่อบังเกิดเกล้าของเขาทิ้งเขาในขณะที่เขายังเล็กอยู่
แล้วใครคือพ่อของเขา
ท่านขาน
หรือว่านี่คือชะตาลิขิตของหมัดดาวเหนือ
จีเนน เจ้าไม่ต้องส่งใครไปกำจัดเซจิที่เมืองเดียวดายอีกแล้ว
ครับ
เมื่อใดที่มีผู้แหกกฎของชนผาสูง ทายาทผู้สืบทอดของโฮกุโตะชินเคนจะปรากฏกายทุกครั้ง มันผู้นั้นจะต้องพบกับชะตากรรมที่ได้ลิขิตเอาไว้แล้ว ช่างเป็นภาพที่งดงามจริงๆสาขา เจ้าทำให้ข้าได้ยึดครองที่นี่จนได้
ข้ารู้จักพลังหมัดของเจ้า วิชาหมัดของเราร่ำเรียนมาจากสำนักเดียวกันอย่างแน่นอน